ก่อนจะมาถึงการตอบคำถามใน exercise ที่ 2 เนี่ย มันต้องหวนกลับไปดูบทเรียน
第八课，让我想想再告诉你。
Lesson 8. Let me think about it and I'll tell you later.
课文一，在教室。
Text 1. In the classroom.
我们下午去看电影好吗？
今天下午我没有时间，明天下午再去吧。
你想看什么电影？
让我想想再告诉你。
New words.
在，让，告诉。
课文二，在宿舍。
Text 2. In the dorm.
外边天气很好，我们出去运动运动吧。
你等等我好吗？王老师让我给大卫打个电话。
回来再打吧。找大卫有什么事情吗？
听说大卫病了，我想找时间去看看他。
New words.
等，找，事情。
课文三，在宾馆的前台。
Text 3. At the front desk of a hotel.
服务员，我房间的门打不开了。
您住哪个房间？
317。
好的，我叫人去看看。
New word.
服务员。
课文四，在商店。
Text 4. In a store.
你看看这几件衣服怎么样？
这件白的有点长，那件黑的有点贵。
这件红的呢？这是今天新来的。
让我再看看。
New words.
白、黑、贵。
ข้อ1ถามว่า text ที่1เลย他们为什么今天下午不去看电影พวกเขาทำไมวันนี้ตอนบ่ายถึงไม่ไปดูหนัง ชายหญิงคู่เมื่อกี้ เขาบอก今天下午我们去看电影好吗ใช่ไหมคะ ไปไม่ได้หรอกเพราะอะไรคะ没有时间ใช่ไหมคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่รู้ ผู้หญิงใช่ไหมคะ ผู้หญิงไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า1女的ก็คือฝ่ายหญิงนะคะ女的ฝ่ายหญิง没有今天下午ผู้หญิงวันนี้ตอนบ่ายนะคะ没有时间นะคะ ไม่มีเวลานะคะ วันนี้ผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงเนี่ยวันนี้ตอนบ่ายเขาไม่มีเวลา เขาถึงบอกว่า明天下午再去吧พรุ่งนี้ตอนบ่ายค่อยไปละกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวค่อยใส่พินอินให้นะคะ ข้อ2ถามต่อ เอาละ สองคนนั้นกำลังจะชวนกันออกไป运动运动ใช่ไหมหวัง老师为什么ทำไมอาจารย์หวังถึง让他给大卫打电话ทำไมถึงให้เขาโทรศัพท์หาเดวิดคะ ภาษาไทยก่อนก็ได้ เพราะว่าได้ยินมาว่าเดวิดป่วยใช่ไหมคะ 听说นะคะ因为听说大卫病了นะป่วยซะแล้วก็เลยอยากจะไปดูซะหน่อยC ข้อ3เหมือนกันเลย大卫怎么了大卫เป็นอะไรไปคะ大卫怎么了他เป็นไงคะ大卫เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ他ป่วยละใช่ไหม他病了他病了ข้อ4คือเทคเมื่อกี้เรื่องเสื้อผ้าใช่ไหมคะ他为什么去找找แปลว่าไปหาใช่ไหมไปหา服务员ไม่ใช่เรื่องเสื้อผ้า อันนี้เป็นเรื่องโรงแรมเมื่อกี้ก่อนใช่ไหมคะทำไมเขาถึงโทรหาทำไมเขาถึงไปหาพนักงาน เพราะอะไรคะ ถ้า ห้องของเขาใช่ไหมคะ 他房间的门นะคะ他房间的门他เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ他房间的门ประตูห้องของเขาเป็นไง打不开了ใช่ไหมคะเปิดไม่ออกนะคะ他房间的门ก็คือประตูห้องของเขาเนี่ย打不开了เปิดไม่ออก แล้วข้อ5เรื่องเมื่อกี้เรื่องเสื้อผ้า他为什么不喜欢那件黑的ทำไมไม่ชอบสีดำตัวนั้น เพราะมันเป็นไงคะ มันแพงไปใช่ไหมคะ黑的怎么样有点贵啊เพราะว่า因为เพราะว่า黑的黑的有点贵นะแพงไปหน่อยนะคะโอเคทีนี้เราช่วยใช้พินอินให้ part ที่3ให้เอาคำศัพท์ใหม่ที่เรียนในบทนี้ค่ะมาเขียนเติมเพื่อบรรยายรูปภาพ รูปที่1มามะคุณแม่我们一起พวกเราอะไรด้วยกันจุดๆๆหาวมะดีไหม ชวนทำอะไรคะอ่านหนังสือ我们一起看书好吗พวกเราดูหนังสือหรืออ่านหนังสือด้วยกันดีไหมนะคะคืออ่าน看书我们一起看书好吗พวกเราดูหนังสือด้วยกันดีไหมนะคะ โอเค我们一起看书好吗ดูข้อ2รูปที่2ค่ะใจเจียน ไปก่อนนะ我明天再เป็นไงพรุ่งนี้ฉันค่อยมาดูใหม่ใช่ไหมใจอะไรคะ เป็นขั้นซ้ำกันใช่ไหมคะใช่ขั้นขัน我明天再看看นะพรุ่งนี้จะมาดูอีกใหม่นะ老师让我再คุณครูให้ผมอะไรอีกซ้ำอีก ทำท่านี่คือคิดละใช่ไหมคะ คำว่าคิดเสียงเสียงใช่แล้ว让我再想想คุณครูให้ผมคิดใหม่นะอาจจะตอบผิดนะ老师让我再想想เอาให้คิดดูใหม่นะคะคุณครูบอกให้ผมคิดดูใหม่ ข้อสุดท้าย老师叫同学们คุณครูเรียกให้นักเรียนทุกคนทำอะไร看书นะ老师叫同学们看书นะคะ ดูหนังสือหน่อยค่ะ看看书ดีไหมคะให้มันสอดคล้องกับแบบเรียนบทนี้เนาะ看看书看看书 ครูบอกให้เรียนดูหนังสือหน่อยนะดูหนังสือหน่อยพวกเธอเล่นกันเยอะไปละนะ โอเค看书ใส่พินอินก่อนนะคะ看看看看ชื่ออูซูอันนี้看看อันนี้ก็เสียงเสียง 想想อันนี้看看书老师叫同学们看看书ดูหนังสือหน่อยหนึ่ง เอาละอันนี้เป็นเฉินสู การเน้นเสียงในการอ่าน ประโยคต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังอย่างเช่นข้อหนึ่งบอก我学习汉语ใช่ไหม我学习汉语เสียงมันเลี้ยวลงข้างล่างนะ汉语นะคะ汉语เสียงตกลงอย่างนี้ พอข้อ2他是我的老师เหมือนกันใช่ไหม他是我的老师ใช่ไหมคะเสียงลง外边天气很好นะ外边天气很好นะ
陈述句的句调。
Intonation of a declarative sentence.
一，我学习汉语。二，他是我的老师。三，外边天气很好。